คงจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ ถึงเรื่องราวของการเกิดอุบัติเหตุ อันเนื่องจากการทำงานและไม่เนื่องจากการทำงานค่ะ และในช่วงนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการเบิกจ่ายเงิน ในกรณีค่าคลอดบุตร และก็ค่าทำฟันค่ะ ซึ่งแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นการทำฟัน หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าระบบประกันสังคม จะดูแลได้ครอบคลุมหรือไม่ ทั้งการถอนการอุดนะคะหรือว่าทำทันตกรรมต่างๆภายในช่องปากนี่แหละ เดี๋ยวคุณนิติรัตน์บัวจันทร์นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูการให้บริการในพื้นที่ของสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ เจ็ด ค่ะ ว่าเขาจะมีการดูแลผู้ประกันตนที่มาขอรับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการคลอดบุตรและการทำฟันอย่างไรบ้าง ติดตามกับคุณนิติรัตน์บัวจันทร์ค่ะ
รายการประกันสังคมกระทรวงแรงงานวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมานอกพื้นที่ค่ะเพื่อมาติดตามการภารกิจการทำงานนะคะของสำนักงานประกันสังคมที่มีสิทธิพิเศษต่างๆนะคะให้กับผู้ประกันตนค่ะโดยวันนี้นะคะเราก็มาที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่เจ็ดค่ะเพื่อมาติดตามโครงการนะคะให้ผู้ที่มีสิทธิประกันตนนะคะสามารถเบิกจ่ายการใช้จ่ายสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้โดยตรงที่โรงพยาบาลค่ะเราจะมาพูดคุยกับสองท่านในวันนี้ที่มาร่วมรายการนะคะก็คือท่านแรกเลยค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะท่านผอ.สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่เจ็ดค่ะคุณวิระจันกฤษนะคะสวัสดีค่ะ
วิริยะ ครับสวัสดีครับ
สำหรับอีกท่านหนึ่งสาวสวยท่านนี้นะคะคุณจีรนุชธรรมโหนค่ะผู้อำนวยการสายงานบริหารโรงพยาบาลบางประกอบแปดซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ร่วมกันกับสำนักงานประกันสังคมด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะผอ.คะจุดเริ่มต้นของโครงการเอ๊ะทำไมเราถึงมีการบริการให้กับผู้ประกันตนถึงที่โรงพยาบาลเลยสามารถเบิกจ่ายได้ที่นั่นเลย
ครับก็ระยะแรกนี่มีอยู่สองเรื่องสามเรื่องนะฮะที่สามารถยื่นเรื่องขอรับสิทธิประโยชน์ได้ที่โรงพยาบาลนะครับก็มีเรื่องของเรื่องคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรแล้วก็ทันตกรรมนะครับก็เริ่มต้นโดยพูดคุยกับทางโรงพยาบาลในโครงการโดยเฉพาะโรงพยาบาลบางประกอบแปดเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือดีมากนะฮะก็ปรึกษาหารือกันทางโรงพยาบาลเดิมทีเขาก็มีโครงการเช่นนี้คือเดินเรื่องเกี่ยวกับสิทธิบัตรให้กับคนที่ไปคลอดที่โรงพยาบาลอยู่แล้วบังเอิญก็มาเจอกันทางผมก็บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอามายื่นที่ที่เราก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งเอกสารมาแล้วก็เราก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารไป ก็จะสะดวกขึ้นเพราะแต่ก่อนเขาต้องมาเดินเรื่องให้แล้วมารอรับเงินอะไรมันจะยุ่งยากนะฮะ
ค่ะ
มอบอำนาจ
มอบอำนาจ
ก็คือเหมือนกับ
อืม
ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถมอบอำนาจให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์เบิกจ่ายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของคลอดบุตร
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเรื่องของการทำฟัน ได้หมดเลยสามเรื่อง
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นี้
เดี๋ยวนี้ก็ส่งแต่เอกสารเราใช้วิธีอย่างนี้นะฮะ ทางโรงพยาบาลไม่ต้องเดินทางมาทุกวันอาจจะใช้วิธีแฟกซ์มาก่อนหลักฐานแล้วทางเราตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
ทำจ่ายแล้วเขาเอาตัวจริงมาทีหลัง เอาหลักฐานมาเก็บแล้วรอการตรวจสอบทีหลัง
อืม
ซึ่งจะทำให้รวดเร็วขึ้นนะฮะอย่างเขาคลอดวันจันทร์ก็แฟกซ์มาเลย
ค่ะ
เราก็จะทำแล้วก็
อืม
โดยเขาต้องมีหน้าบัญชีนะฮะหน้าบัญชีก็ธนาคารต้องเก้าธนาคารแต่เยอะมี
ค่ะ
ผู้ประกันตนคงมีนะมีตั้งแต่กสิกรไทยกรุงไทยธนชาติแล้วก็กรุงศรีทหารไทย แล้วก็ กรุงเทพไทยพาณิชย์ธนาคารอิสลามนะก็ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะอันนี้อีกอันหนึ่งนะอันนี้
อื มค่ะ
คือข้อสำคัญก็คือผู้ประกันตนจะต้องมีสมุดธนาคารหน้าบัญชีหน้าแรกมาให้เราเราจะได้โอนได้
หน้าแรก อืม
ก็ภายในไม่เกินห้าวันนะฮะ
อืม
ได้รับเงินแน่นอน
สำหรับกรณีคลอดบุตร
คลอดบุตรแล้วก็ทันตกรรมด้วยนะทันตกรรม
รวม ทำได้เหมือนกันเลย
ทำได้เหมือนกันทันตกรรมก็เหมือนกันส่งหลักฐานมาแต่กรณีคลอดบุตรเนี่ยหากผู้ประกันตนเขามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินเร่งด่วน
อืม ค่ะ
นะฮะคือเข้าไปคลอดแล้วไม่มีเงินแล้วต้องจ่ายโรงพยาบาลในวันที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ย เรา เบิกเป็นเงินสดเลยนะเราให้เจ้าหน้าที่ไปจ่ายข้างเตียงเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ประกันสังคมจะไปถึงที่โรงพยาบาลเพื่อจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้
ใช่ก็เขาก็จะเบิกได้ค่าคลอดเหมาจ่าย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน
ค่ะ
บาทแล้วก็ เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรในกรณีเป็นผู้ประกันตนหญิงเนี่ยนะใช้สิทธิ์เนี่ยนะ
อืม
เขาก็จะได้รวมรวมอีกเอ่ออีกหนึ่งเดือนครึ่งอ่ะเท่ากับเงินเดือนหนึ่งเดือนครึ่งนะครับรวมกับค่าคลอดเหมาจ่าย
ค่ะ ค่ะ อืม
หมื่นสามพัน ก็ได้กันหลายตังค์อยู่
ค่ะก็สามารถไปบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิด
ก็
ใช่ค่ะ
ขึ้นในโรงพยาบาล
ครับ
อย่างนี้คือดูเหมือนผู้ประกันตนเนี่ยจะสามารถ มีความสะดวกสบายในการที่จะไปติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมมากขึ้น เป็นภาระกับทางโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตรงจุดนี้ต้องเรียนว่าไม่เป็นภาระเลยนะคะ
ค่ะ
คือถ้า ถ้า ถ้าเทียบกับงานเดิมที่ ที่ร่วมทำกับทางสำนักงานอยู่เนี่ย เราพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาคลอด มาทำฟัน เพื่อให้เขาเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้มากขึ้น
อืม
บางคนเนี่ยอยากทำฟัน แต่ว่าไม่มีเงินสำรองจ่าย
ค่ะ
เอ๊ะ เราจะทำยังไง ก็ออกแบบกันมาตลอดวางแผน แล้วก็โครงการของสำนักงานประกันสังคมก็มาตอบโจทย์ให้ว่า อ๋อ มีโครงการร่วมกันโดยที่โรงพยาบาลเนี่ยรับเรื่องเบื้องต้นให้กับคนไข้ นะคะ พอรับเรื่องเบื้องต้นเสร็จเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งเรื่องให้ทางนี้พิจารณาได้โดยรวดเร็วค่ะ ก็เป็นการบรรเทาค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของค่าทันตกรรม
อืม
แล้วก็ค่าคลอดบุตรค่ะ
อืมอย่างค่าทันตกรรมเนี่ยแต่ละคนผู้ประกันตนจะมีสิทธิ์
ครับ ครับ
หกร้อย บาทต่อปี แบ่งเป็น สอง ครั้ง ครั้งละสาม
ใช่
ค่ะ
ร้อย
ครับ
อันนี้ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินก่อนเลยด้วย
ค่ะ
ต้องต้อง
ค่ะ
ผู้ประกันตนจ่ายไปก่อน
ต้อง ต้องจ่ายเงินไปก่อนไหมคะ
จ่ายไปก่อนโดยปกตินะ
อ่าในใน โดย โดยปกติเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ย อ่า อย่างเช่นว่า ถ้าสมมุติว่าคน คนไข้มาถอนฟันซี่หนึ่งที่ห้าร้อย
ค่ะ
บาท อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบรรเทาเขาโดยการที่ว่าเราเก็บเฉพาะส่วนเกิน
อืม สองร้อยบาทเท่านั้น
สองร้อย บาท
อ๋อ
สามร้อยบาทในส่วนประกันสังคม
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะติดต่อมากับสำนักงานประกันสังคม
ค่ะ ใช่
ครับ
เอง
ใช่
ครับ
โอ้โฮถือว่าสะดวกมาก
ค่ะก็คือก็คือเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกว่าให้คนไข้เขาค้างชำระ เขาได้รับเงินเขาก็มาจ่ายให้โรงพยาบาลเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงบริการได้มากขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งจากปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็ต้องจ่ายไปก่อนเลย ห้าร้อย บาท แล้วก็รอ่เบิกกับสำนักงานประกันสังคมอีก
ใช
สามร้อยบาท
ใช่
โอ้โ
ๆ
ครับ
ฮ
ซึ่งเรียนว่าตามประสบการณ์เนี่ย มีพนักงานของเราบางท่านเนี่ย ด้วยความที่ไม่เข้าใจกระบวนการเบิก ก็เอาไปอยู่ในลิ้นชัก แล้วก็หมดอายุอะไรก็มี
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้ อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ทำให้ผู้ประกันตนเสียโอกาสด้วย
ใช่ค่ะใช่
อืมอันนี้ก็คือตัด ตัดทั้งภาระ ตัดทั้งความยุ่งยากไปเลยใช่ไหมคะท่านผอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับครับก็โครงการเกี่ยวกับการไปยื่นรับสิทธิประโยชน์ณสถานพยาบาลเนี่ยตอนนี้มีหลายโรงพยาบาลนะแต่เราเราทดลองทำในเขตพื้นที่เจ็ดรับผิดชอบก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อพื้นที่ เจ็ด มีที่ไหนบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่บางขุนเทียนบางบอนจอมทอง
ค่ะ
แล้วก็ทุ่งครุแล้วก็ ราชบุรณะ
อืม
เฉพาะโรงพยาบาลในเครือข่ายนี้ก่อนก็สมัครกันมาตอนนี้มีโรงโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการมีโรงพยาบาลบางมด
ค่ะ
โรงพยาบาลประชาพัฒน์โรงพยาบาลพระรามสองโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์โรงพยาบาลบางประกอกหนึ่ง แปด แล้วก็เก้าเลยนะอินเตอร์
เก้าค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็โรงพยาบาลราชบูรณะโรงพยาบาลนครธน
ค่ะ
โรงพยาบาลที่อยู่นอกเขตที่จะขอเข้าร่วมเลยนะมีโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนทิเบศรก็ขอร่วมโครงการด้วยนะมีทั้งหมดสิบสองโรง
ค่ะ อืม
มีผู้สนใจเยอะ
นะฮะ
ถ้าเกิดว่าผู้ประกันตนที่มีสิทธิประกันสังคมอยู่ในโรงพยาบาลที่ท่านผอบอกไปเมื่อสักครู่ก็สามารถใช้สิทธิ์แบบนี้ในเรื่อง
ค่ะ
แบบนี้ได้เลย
การเบิกเขาเรียกว่าเบิกจ่ายตรง
ครับครับโดยปกติเนี่ยการคลอดบุตรหรือการทำฟันเนี่ย ผู้ตนไปใช้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปตามโรงพยาบาลตามบัตรแต่ต้องมาเบิกทีหลัง
ค่ะ อืม
ทีนี้เราทำโครงการนี้เพราะว่าถ้าเขาไปใช้สิทธิที่โรงพยาบาลอย่างที่กล่าวขึ้นเนี่ยที่กล่าวตะกี้เนี่ยฮะเขาก็จ่ายตังค์ไปก่อน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ส่งเอกสารมา โดยทางโรงพยาบาลจะรับเรื่องให้แล้วก็ติดต่อกับทางเราแล้วโอนเงินเข้าบัญชีไปซึ่งก็จะได้เงินภายในสักไม่เกินห้าวัน
ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะคะห้าวันทั้ง
ฮะเพราะว่า
ทั้งทำฟันและคลอดบุตรด้วย
ฮะ ครับครับนอกจากนั้นนะกรณีสงเคราะห์บุตรเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ต้องมายื่นที่ประกันสังคมอีกนะฮะคือบุตรที่เกิดมาเนี่ยจะได้เงินสงเคราะห์เดือนละสี่ร้อยบาท
ค่ะ
นะต่อรายเนี่ยเป็นเวลาหกปีนะหกปีซึ่งเขาก็ไม่ต้องยื่นเรื่องไอ้เขาไม่ต้องมาติดต่อที่เรานะฮะเพียงแต่เขาว่ายื่นเรื่องที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลส่งมาให้ทางเราแล้วเราก็จะจ่ายค่าบัญชีไปแต่เรื่องกรณีสงเคราะห์บุตรจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดนิดนึงเพราะเป็นการจ่ายระยะยาวนะฮะอันนั้นก็
อา ค่ะ อืม
ก็ก็ช่วงที่ทำมาสักสองเดือนนะโครงการนี้เริ่มแต่เมษา
ค่ะ
วันข้าราชการพลเรือน เราเริ่มแต่หนึ่งเมษาแล้วนี่เดินไม่ได้สองเดือนแล้วเห็นได้รับความสนใจมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มากมีคน
ตัวเลขของผู้ใช้สิทธิ์เป็นยังไงบ้าง
ก็กรณีทันตกรรมประมาณร้อยกว่ารายนะฮะกรณีคลอดบุตรเนี่ยก็ประมาณสักสามสี่สิบรายละสามสามสิบรายนะฮะ
ค่ะ อื
แล้วก็ตอนระยะแรกๆเนี่ยเขาคงอาจจะยังไม่ทราบกันทั่วถึงนะก็อยากจะให้ ผู้ที่ชมรายการนี้ทราบแล้วก็ประชาสัมพันธ์ เพื่อนผู้ประกันตนให้มาใช้บริการด้วยในลักษณะเช่นนี้นะจะได้สะดวกคือ คือไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราต้องเสียเวลาทำงานคือลางานมานะแล้วก็
อืมใช่ บางคนต้องลางานหรือบางคนต้องอุ้มลูกมา
ลางานมาวันหนึ่ง เอออย่างนั้นนะฮะถ้ากรณีต้องอุ้มลูกมารับเงินเลยเพราะไม่มีตังค์เนี่ยผมยินดีที่จะไปจ่ายข้างเตียงเลย
อา
ซึ่งซึ่งที่โรงพยาบาลพระรามแปดเอ่อบางประกอบแปดเนี่ย
บางประกอบแปด
ค่ะ
เราไปจ่ายมาแล้วนะฮะมีแล้ว
มีแล้วไปจ่าย
ค่ะ
มีแล้ว
มาแล้วด้วย หลายรายเลย
ครับ
มีคนได้ได้ใช้สิทธิ์
ทีเดียว
ได้ใช้สิทธิ์แล้วในกรณีไป
จริง
ใช่
จ่ายข้างเตียงนะฮะ
อือฮึ สำหรับผู้ประกันตนที่จะใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นกรณีคลอดบุตรหรือว่าทำฟัน จะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ
เอ่อ
เชิญ เชิญท่านผอ.ก่อนเลยค่ะ
อ๋อกรณีคลอดบุตรนะฮะเขาก็ที่หลักๆก็คือสิทธิบัตร
ค่ะ
สิทธิบัตรนะแล้วก็เอ่อเอ่อสำเนาทะเบียนบัตรประชาชนนะ
ของคุณแม่
นะที่หลักๆเลยนะฮะแต่ถ้าในกรณีของฝ่ายชาย
อืม
ฝ่ายชายเนี่ยมันต้องใช้ใช้สิทธิ์จากฝ่ายชายซึ่งมารดาไม่ได้เป็นผู้ประกันตนเนี่ยเขาต้องมีทะเบียนสมรสมาเพิ่ม
ค่ะ อ่าอันนี้สำคัญเลยว่าต้อง
นะอันนั้น
ถ้าเกิดว่า
หรือถ้า
คุณพ่อกรณีคุณพ่อเนี่ยจะต้องจดทะเบียนสมรส
อ่า ไม่ อืมแต่ว่าถ้าไม่มีทะเบียนสมรสก็เราอนุญาตในลักษณะว่าให้เป็นหนังสือรับรองว่า
ถ้าไม่มีทะเบียนสมรสนี่นะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับฝ่ายหญิงโดยเปิดเผยแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ค่ะ อันนี้ใครต้องเป็นผู้รับรองให้คะ
ตัวตัวเขารับรอง นะฮะคือก็คือว่าในขณะนั้นไม่มีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสในขณะที่คลอดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่ามันมีคนถามบอกว่าเอ้ยอย่างนี้เป็นเมียน้อยนี่ได้ไหมบอกผมไม่ได้
อ๋อ ถ้ากรณีนี้ยากนะคะ
เพราะ เพราะว่าถ้าเมียน้อยคือต้องมีเมียหลวงอยู่ในขณะนั้นจดทะเบียนสมรสคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาเบิกเอ่อมาเบิกของอีกคนหนึ่งที่ไม่จดทะเบียนสมรสลักษณะนี้ไม่ได้
ค่ะ ทั้งค่าคลอดบุตรและค่า สงเคราะห์บุตร
อ๋อสงเคราะห์บุตรนี่ ลูกที่เกิดมาต้องเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายคือเกิดจาก สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสจึงจะได้ตรงนั้นต้องมีนะฮะ
ค่ะ รวมทั้งฝ่ายหญิงด้วยไหมคะ ถึงจะได้ค่าสงเคราะห์บุตร
ถ้าใช้สิทธิ์ผ่านทางฝ่ายหญิงหมายถึงสงเคราะห์บุตรเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ใช้ได้เพราะว่าลูกที่เกิดมาจากผู้ประกันตนหญิง อันนี้เป็นเป็น เป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยสายเลือดอยู่แล้วตามกฎหมายนะครับก็เบิกได้เลยอันนั้นนะแต่ก็แต่ก็มีเงื่อนไขกันนิดนึงว่า
ค่ะ
ก่อนคลอดเนี่ยต้องส่งเงินสมทบมาอย่างน้อยเจ็ดเดือนในสิบห้าเดือนคือเจ็ดเดือนเนี่ย
ค่ะ เจ็ด เดือนต้องส่งมาตลอด
เดี๋ยวหนัก
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนก็ตาม
อืม อ่าเฉพาะคลอดบุตร
กรณีคลอดบุตร
อ่าคลอดบุตรนะมาตรา เอ่อมีสามเก้าเหมือนกันแต่สามเก้าต้องผ่านสามสามมาก่อน
ต้องเคยเป็นผู้ประกันตนที่อยู่ใน
ตามตามสามสาม
ในระบบ
มีมีนายจ้างมีระบบงานที่ถูกต้อง
ในระบบ อ่า
แล้วอาจจะลาออกจากงานไม่มีงานแล้วก็เลยแต่ก็ยังอยากจะใช้สิทธิประกันสังคมอย่างต่อเนื่องก็เลยย้ายมาเป็นมาตราสามสิบเก้าค่ะ
ครับ สามเก้าอ่าอันนั้นก็ได้ ทีนี้ทีนี้ เอ่ออย่างมาตราสี่สิบยังไม่มีเรื่องคลอด
มาตราสี่สิบยังไม่มีเรื่องคลอดแต่ถ้าเกิดว่ากรณีเอ๊ะหลายคนสงสัยมีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวแต่ว่าจดทะเบียนถูกต้อง
ยังไม่มี ครับ ครับ อืม
สามารถใช้สิทธิ์แบบนี้ได้ด้วยไหมคะ
ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าต่างด้าวที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติแล้วมาขึ้นทะเบียนประกันสังคมถูกต้องก็ใช้สิทธิ์เหมือนกับผู้ประกันตนชาวไทย เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเพราะเป็นผู้ประกันตนคนหนึ่งเหมือนกัน
เหมือนกันเลย อืม
เหมือนกับฝรั่งหรือทางทางคนญี่ปุ่นคนเกาหลีที่มาอยู่เมืองไทยมาทำงานบริษัทเนี่ยมาทำประกันสังคมก็ใช้สิทธิ์เหมือนกันเงื่อนไขเดียวกันนะอันนั้นก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะแล้วทางโรงพยาบาลเองมีการให้คำแนะนำกับผู้ที่มาใช้สิทธิ์ยังไงบ้างคะเขาเพราะว่าเห็นว่าหลายคนก็บางคนก็รู้แล้วมีการไปบอกต่อด้วยบางคนก็ยังไม่ทราบ
ค่ะ เราก็ทำเป็น สอง ขั้นตอนใหญ่ ๆ นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตั้งแต่ผู้ประกันตนฝากครรภ์กับเรา
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเราได้ดูแลเขาใกล้ชิด เพราะว่าเราได้ดูแลในเรื่องของการ อ่า สร้างเสริมสุขภาพในหญิงตั้งครรภ์ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลภาวะสุขภาพเด็กในครรภ์
ค่ะ
ดูแลมารดาเอง ดูแลกรณีทันตกรรมให้ด้วยนะคะ
โอ้โฮไปถึงขนาดนั้นเลย
อ่าค่ะใช่เพราะว่ามันมีงานวิจัยหลาย ๆ งานบอกว่า ถ้าคุณแม่ฟันผุ มันก็จะส่งผลต่อน้ำหนักตัวเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราส่งเสริมสุขภาพคุณแม่ดีพอ จะส่งเสริมถึงภาวะสุขภาพของเด็กในครรภ์ด้วย เราก็ให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและโรงพยาบาลบางปะกอก แปด ก็ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา ดูแลผู้ประกันตนนะคะ
ค่ะ
ที่ถือบัตรรับรองสิทธิ์ทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ
อืม
สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์สร้างเสริมสุขภาพนะคะ ในขณะที่เขายังตั้งครรภ์อยู่นะคะ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะประชาสัมพันธ์ช่วงนั้นแหละค่ะว่า
ค่ะ
หลังจากท่านคลอดเนี่ยท่านจะใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้ประกันตนไปใช้สิทธิ์คลอดได้ยังไง ก็จะประชาสัมพันธ์ช่วงนั้นที่แผนกผู้ป่วยนอกที่เขามาฝากครรภ์ ช่วงที่สอง
ค่ะ
คือถ้าเขามาในช่วงที่จะเข้าสู่ภาวะคลอดเลยเนี่ย
ใกล้คลอดแล้วแปดเดือนเก้าเดือนแล้วค่ะ
ใช่เราก็จะมีใช่ค่ะเราก็จะมีแผนกรับผู้ป่วยในหรือแผนกประสานสิทธิ์เนี่ยคอยให้คำแนะนำในเรื่องของการเตรียมเอกสารเพื่อใช้สิทธิ์
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการประสานงานอย่างรวดเร็ว เบื้องต้นก็ไปที่สำนักงานเขตบางบอน ให้แจ้งเกิดอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แล้วก็แจ้งในเรื่องของการใช้สิทธิ์อย่างรวดเร็ว
อ่า
แล้วก็ทางนี้ก็ตอบสนองโดยการที่ไป ไปจ่ายค่าคลอดให้ถึงข้างเตียง
อืม
ทำให้บรรเทาค่ารักษา
ค่ะ
เพราะหลายๆคนไม่ได้มี มีการเตรียมค่าคลอดไว้อะค่ะ คือบาง บางคนเขาก็ไม่ ไม่ได้มองว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันสูง บางคนไม่ได้ศึกษาเลยอะไรเงี้ย